นะ
ครับ
ใจเย็นมากนะการทำงานไรเดอร์เขาต้องเจอกับอะไรแปลกๆกันบ่อยอยู่เหมือนกันนะหลายข่าวที่เราเล่ากันอะ
บางทีก็ต้องจ่ายเงินให้ก่อน
นะคะ
ครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาดูเหตุการณ์นี้ก็เป็นอุทาหรณ์เหมือนกันเป็นวินาทีเฉียดตายนี่คือช่างทาสีก้าวพลาดร่วงตกลงมาจากหลังคาทะลุลงมาเลยนี่แล้วคนที่อยู่ข้างล่างก็เฉียดฉิวอะ
นี่ห้อยตองแตงนี้เลยเหรอ
ช่วงหน้ากลับมาค่ะ
Zero Feeling Move ไร้กังวล ด้วย Laurier 0.1 กาวแน่น ไม่เลื่อน ไม่ไหล ไม่หลุด ซึมซับมากกว่า 2 เท่า ไร้กังวลทุกการเคลื่อนไหว Zero Feeling Laurier 0.1
โฆษณาเดี๋ยวนี้จะเนรมิตอะไรก็ได้ รอยด่างดำนี่ยิ่งง่าย หรือเปลี่ยนผิวไปเลยก็ได้ ถ้ามีปัญหารอยแผลเป็นและริ้วรอยโบใช้ Smooth E Cream ช่วยลดริ้วรอย และช่วยบำรุงผิวดูกระจ่างใส ของดีอะแอปไม่ต้อง
คูโบต้า DC 70 Pro Series คล่องตัวได้ดั่งใจ ผลผลิตสะอาด ทีมบริการเร็ว ไม่รอใคร มั่นใจได้จากคนที่ใช้แล้ว ตอบทุกมิติของการเกี่ยวนวดข้าว ต้องคูโบต้า DC 70 Pro Series
ชีวิตเหนือระดับ คือชีวิตที่อิสระจากทุกข้อจำกัด ใหม่ Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า ซื้อวันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง 30 กันยายนนี้
จะทาสีทำไมให้ยุ่งยาก ไม้สังเคราะห์เชิงชายพลัสตราเพชร ติดตั้งง่าย สีสวยสำเร็จเสร็จมาจากโรงงาน เมื่อฟังก์ชันกับแฟชั่นอยู่ด้วยกันอย่างลงตัว สวยครบเซ็ตตราเพชรทั้งหลัง
ซีรีแลกจูเนียร์โจ๊ก
จริงดิ
สารอาหารหลากหลาย รสโจ๊กแท้ๆไม่ใส่น้ำตาลทราย
ยาสีฟันเทพไทยแจกโชคทองรวมมูลค่า 16 ล้าน8แสนบาทลุ้นรับทองคำมูลค่า 1 ล้านบาท 1 รางวัลและ 10,000 บาท 20 รางวัลทุกสัปดาห์รวม 14 สัปดาห์ เริ่มจับชิ้นส่วน 7 พฤศจิกายน 2565 ชิ้นส่วนที่ไม่ได้รับรางวัลในแต่ละสัปดาห์จะรวมไปลุ้นกันในสัปดาห์ต่อๆไป เขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ลงบนกล่องเปล่ายาสีฟันเทพไทยทุกรสทุกขนาด ส่งตู้ปน10 รังสิตปทุมธานี 12130 หรือใส่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้า วันนี้ถึง 2 กุมภาพันธ์ 2566 ประกาศรายชื่อผู้โชคดีทุกวันศุกร์ทาง Facebook เทพไทย
โสมโอทีดี
ดีอะไรดี
ดีดิเพราะเขามี zinc มี L-carnitine มีวิตามิน B2 B3 B6 และ B12
และมีโสมสกัด
โสมโอทีขวดใหญ่แค่10 บาท
เฮ้อกลัวการ present alone จัง
ทำได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวเพื่อนอยู่ตรงนี้ โอ้โหเวทีต้องลุกเป็นไฟ มีฮานามิก็ไม่มี Alone ที่โซนเพื่อนฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน
ชีวิตแบบ active ต้องเจอแสงแดด ลม และฝุ่นควัน
ทำให้ผมฉันเสร็จและแตกปลาย
แชมพูอย่างเดียวไม่พอ ต้องนวดทุกครั้งหลังสระด้วยซันซิลครีมนวดเซรั่มพร้อมโปรตีนเคราติน ผมเสียน้อยลง 97%ช่วยปกป้องผมแตกปลาย ใช้ซันซิลครีมนวดหลังสระ
ซีรีแลกจูเนียร์โจ๊ก
จริงดิ
สารอาหารหลากหลาย รสโจ๊กแท้ๆไม่ใส่น้ำตาลทราย
ถ้ามีอาการขาดวิตามิน B เนื่องจากความเครียด ผ่าตัด หรือเจ็บป่วย รักษาอาการขาดวิตามิน B ด้วย NAT B วิตามิน B รวม 9 ชนิด และโคลินไบทาเทรต NAT B จาก
Mega We Care.
บอยเขาชอบฝีมือแม่
แต่ก่อนน่ะอร่อยได้ไม่สุดเพราะเสียวฟัน
จนมาใช้เซนโซไดน์มัลติแคร์ที่มี 5 คุณประโยชน์ในหลอดเดียว
ช่วยลดการเสียวฟัน
แถมลมหายใจหอมสดชื่น
เซนโซไดน์มัลติแคร์ลองเลย
ใหม่โวไบส์ไทม์ไอศครีมชิ้นพอดีคำมาแชร์ความสนุกกัน อร่อยกับไอศครีมวานิลาและคาราเมลเคลือบช็อกโกแลตพร้อมถั่วกรุบกรอบใหม่โวไบส์ไทม์แล้วแก๊งคุณล่ะแชร์ยังไง
สนับสนุนโดยปวดเมื่อยหลังไหล่น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน ใหม่ปุ๋ยตรามงกุฎสูตร 40-0 เขียวนานต้นโตไวสังเคราะห์แสงดี มียูเรีย ไฮยาเทีย ตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตบรรเทาอาการตาแห้งเนื่องจากเลสิกและหลังผ่าตัดดวงตา ไฟลายปรับผ้านุ่มเข้มข้นพิเศษแฮปปี้เฟรชนุ่มหอมสดชื่น ช่วยลดกลิ่นอับชื้นเหมาะสำหรับทุกคน
คุณผู้ชมคะไทยรัฐนิวโชว์